หมุนหน่อย เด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  เอ็น ค่ะวันนี้เราจะมาประดิษฐ์ของใช้เบ็ดเตล็ดทั่วไป จากตะกร้าขนมจีนที่ใช้แล้วนำมาประดิษฐ์ ให้ได้ใช้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะคะ มีความสวยงาม อันนี้คือตะกร้าที่เราหลังจากรับประทานขนมจีนเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งทิ้งจะเป็นตะกร้าเหลือใช้ เราจะนำมาใส่พวกอุปกรณ์นี้ ส่วนดอกไม้เราจะนำมาจากดอกไม้ที่ประดับบนกระเช้า ก็อย่าเพิ่งทิ้งเหมือนกัน เราสามารถเอามาประดับที่แขวนได้ แรกแนะนำจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ อันนี้คือตะกร้าที่เหลือใช้ เราจะนำมาซ้อนกันเพื่อให้ความแข็งแรงค่ะ มีความแข็งแรงเพิ่มเติม นี่จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เชือกฟางเราจะนำมาใช้เพราะว่าเชือกฟางมีความเหนียวหลุดยากนำมาเป็นที่ใช้แขวนค่ะ อันนี้กรรไกรเราจะนำมาตัดเชือกฟางกับสกอตเทปเราจะทำให้เชือกฟางติดกับ ตะกร้าค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะนำ เชือกฟางไม่ใช่แบบนี้กางแขนออกค่ะ หรือว่าจะเอาสั้นกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ที่ท่านจะต้องการนะคะ เราจะแบบนี้ให้เท่ากันแล้วตัดตรงปลายนี้ค่ะ เราจะได้เชือกฟางยาวเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตะกร้าใบหนึ่งที่เราใส่ไว้ออกมาอันหนึ่งเราก็จะเอามาใส่ตรงรูตรงนี้นะคะ ให้มันตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันก็อาจจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งมาใส่ค่ะ นั่นค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เราก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าหากรู้สึกว่ายาวเกินไปเราสามารถนำขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะได้สั้นประมาณที่ท่านต้องการนะคะ พอได้ความยาวที่ต้องการแล้วเสร็จเราก็มามัดตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไปในรูนะคะ โอเคเราก็จะได้แบบนี้นะคะ หากเหลือเส้นฟางท่านอาจจะตัดออกไปหรือว่าจะนำมาทำมาต่ออย่างนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ สามารถเอาสกอตเทปมาพันตรงสุดสายตรงนี้เพื่อมันเข้ากันเพื่อให้มันเป็นเส้นเดียวกันค่ะ มันจะได้ความหนาและความเหนียวด้วย นี่คือที่ติดสกอตเทปนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้จะเป็นหนึ่งเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าอีกชั้นหนึ่งเพื่อความแข็งแรง ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วจากนั้นก็นำดอกไม้ที่ประดับตรงที่ถือกระเช้ามาตกแต่งได้เลยค่ะ สามารถนำไปเป็นที่ใส่ต้นไม้ ปลูกต้นไม้ได้ แบบแขวนได้ หรือจะใส่ของก็ได้ค่ะ นี่นะคะคือสองแบบค่ะ เราจะได้แบบนี้ แบบนี้ก็จะเอาไว้ใส่แบบง่ายๆได้ค่ะ เราก็จะใส่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเอียงหน่อย อาจจะดูไม่แข็งแรง แต่ถ้าทำเป็นสามสี่มุมแบบนี้จะแข็งแรงหน่อยค่ะ อันนี้สำหรับแบบใส่ของแบบแนวนอนประมาณก้นๆนะคะ อันนี้ใส่แบบทั้งของนอนแล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์อย่างอื่นด้วย ก็จะแข็งแรงเป็นพิเศษค่ะ อันนี้สามารถไปปลูกกระถางต้นไม้ได้นะคะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ